สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนญาตินวดหลังสำหรับผู้ป่วยที่ต้องคว่ำหน้าหลังผ่าตัดรักษาจอตาลอก ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมท่านวดหลังมีท่าอะไรบ้างนั้น ขอกล่าวถึงความสำคัญของการรักษาก่อนเลยนะคะ ในหอผู้ป่วยตาโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ โรคจอตาลอกเป็นโรคที่พบได้มากเป็นอันดับสอง และมีความสำคัญคือ โรคนี้อาจทำให้สูญเสียการมองเห็นได้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ในการปฏิบัติงาน พบปัญหาการดูแลที่ส่งผลกระทบต่อความสุขสบายของผู้ป่วย นั่นคือ การจัดท่าคว่ำหน้า Face Down Positioning ในผู้ป่วยหลังผ่าตัดจอตาลอก ทั้งในรายที่ได้รับการผ่าตัดใส่น้ำมันซิลิโคน หรือฉีดแก๊สเข้าในลูกตา ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าการคว่ำหน้ามีผลอย่างไรในการรักษา กล่าวคือ การคว่ำหน้าเพื่อให้แก๊สหรือน้ำมันซิลิโคน ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าน้ำ ลอยขึ้นไปกดบริเวณตำแหน่งที่มีการลอกของจอตา เพื่อให้จอตาที่ลอกติดกลับในตำแหน่งเดิม ในการคว่ำหน้าต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ให้ได้จำนวนชั่วโมงสะสมอย่างน้อย สิบหก ชั่วโมงต่อวัน เป็นระยะเวลา สองถึงแปด สัปดาห์ ขึ้นกับชนิดของสารที่ฉีดเข้าในลูกตา การคว่ำหน้าที่ดีจะช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพ และลดการกลับมาเป็นซ้ำ จากการนอนคว่ำหน้าเป็นเวลานานนี้ ส่งผลกระทบทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมของผู้ป่วย ที่เห็นได้ชัดคือ ด้านร่างกาย จากการสอบถามผู้ป่วยโดยตรง พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเกิดความไม่สุขสบายจากการคว่ำหน้า เช่น รู้สึกแน่นหน้าอก อึดอัด หายใจไม่สะดวก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณหลัง คอ ไหล่ ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจส่งผลให้ผู้ป่วยไม่สามารถคว่ำหน้าได้อย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ผลการรักษาไม่สำเร็จ ดังนั้นเราจึงจัดโครงการการสอนญาตินวดหลังผู้ป่วยที่ต้องคว่ำหน้าหลังผ่าตัดรักษาจอตาลอก เป็นสื่อการให้ความรู้ทั้งผู้ป่วยและญาติที่สามารถนำไปใช้ควบคู่กับการดูแลหลังผ่าตัดนั่นเองค่ะ เรามาทราบข้อดีของการนวดกันนะคะ การนวดจะช่วยบรรเทาอาการปวด อาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณนั้น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและการทำงานของอวัยวะต่างๆ เกิดความผ่อนคลายและลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ยังช่วยคลายเครียดแก่ผู้ป่วยได้ด้วยค่ะ แต่มีข้อจำกัดและข้อห้ามในผู้ป่วยบางรายด้วยนะคะ หนึ่ง ผู้ป่วยที่มีการอักเสบที่ผิวหนัง สอง ผู้ป่วยหนักอยู่ในภาวะวิกฤต และ สาม ผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจค่ะ ผู้ป่วยที่จะได้รับการนวดควรเว้นห่างจากมื้ออาหารอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ เรามาเรียนรู้ท่านวดผ่อนคลาย มีทั้งหมด หก ท่า แต่ละท่าทำซ้ำประมาณ สามถึงห้า รอบ ท่าที่หนึ่ง stroking ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางที่ก้นกบ ค่อยๆลูบขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังจนถึงต้นคอ และวกกลับมาตามช่วงไหล่ ด้านข้างลำตัวและบริเวณสะโพก พร้อมกันทั้งสองมือ ท่าที่สอง Friction of trapezius and latissimus dorsi เริ่มจากมือทั้งสองข้างอยู่ตรงกลางแผ่นหลัง ฝ่ามือถูสลับไปมาตามใยกล้ามเนื้อในทิศส่วนทางกัน ทำไล่ขึ้นไปจนถึงบ่า แล้วย้อนกลับลงมา ท่าที่สาม Kneading of the entire back ใช้มือสองข้างจับกล้ามเนื้อให้มาอยู่ในอุ้งมือ เคลื่อนไปรอบๆกระดูกสันหลัง จากใกล้ไปไกล รอบแนวกระดูกสันหลัง ทำซ้ำไปมา ท่าที่สี่ Kneading of the erector spinae muscle ใช้ปลายนิ้วมือสองข้างจับกล้ามเนื้อรอบๆแนวกระดูกไขสันหลังเข้ามาหากัน ท่าที่ห้า Firmly grasp and knead the entire ใช้ปลายนิ้วและฝ่ามือทั้งสองข้าง กดนวดกล้ามเนื้อบริเวณบ่า ท่าที่หก Beating of the gluteal muscle ใช้กำปั้นทุบเบาๆบริเวณสะโพกให้ทั่วโดยรอบ และปิดท้ายด้วยท่า stroking of the entire back โดยใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางที่ก้นกบ ค่อยๆลูบขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังจนถึงต้นคอ และวกกลับมาตามช่วงไหล่ด้านข้างลำตัว และบริเวณสะโพกพร้อมกันทั้งสองมือ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกท่าน หวังว่าจะสามารถนำความรู้และท่านวดนี้ไปใช้ให้เกิดความผ่อนคลายแก่ผู้ป่วย เพื่อที่ผู้ป่วยสามารถปฏิบัติตัวในการนอนคว่ำหน้าเป็นเวลานานๆได้อย่างต่อเนื่อง เกิดประสิทธิภาพของการรักษาและลดการเกิดอุบัติการณ์จอตาไม่ติดกลับ และจอตาลอกซ้ำในอนาคต ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ